สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกองถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อพอดีอาจารย์อยากได้คำแนะนำเรื่องงานถ่ายทอดวิจัยค่ะ
อ๋อยินดีมากๆเลยครับอาจารย์ครับเอ่อผมขออนุญาตให้ข้อมูลอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับอาจารย์ครับหนึ่งนะครับอาจารย์ผลงานของอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยหรือว่าผลงานทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับสองนะครับอาจารย์ผลงานของอาจารย์เนี่ยจะเป็นเทคนิควิธีการกรรมวิธีนะครับต้นแบบผลิตภัณฑ์องค์ความรู้หรือฐานข้อมูลเนี่ยก็สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าผลงานของอาจารย์เนี่ยเป็นได้รับงบประมาณจากแหล่งทุนภายในหรือภายนอกครับอาจารย์ครับ
อ๋อเป็นแหล่งทุนภายในค่ะ
อืมถ้าเป็นแหล่งทุนภายในเนี่ยทางกองสามารถประเมินมูลค่าผลงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยเบื้องต้นได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแหล่งทุนภายนอกเนี่ยทางกองจะช่วยประสานไปยังแหล่งทุนนะครับอาจารย์เพราะว่าในสัญญาแหล่งทุนวิจัยอาจารย์เนี่ยจะระบุเกี่ยวกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีไว้เบื้องต้นเหมือนกันนะครับได้ครับอาจารย์ถ้ายังไงเนี่ยทางกองอาจจะขออนุญาตนะครับอาจารย์ขอข้อมูลอาจารย์เพิ่มเติมนะครับเพื่อนำข้อมูลเนี่ยมาประเมินมูลค่าทรัพย์สินทางปัญญาเบื้องต้นนะครับแล้วก็ดูระดับความพร้อมของเทคโนโลยีนะครับอาจารย์ครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับถ้าเกิดรอบหน้าเนี่ยอาจารย์มีการพูดคุยกับภาคเอกชนในการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเดี๋ยวทางกองนะครับจะช่วยในเรื่องของการทำสัญญาปกปิดความลับนะครับ เอ็น ดี เอ เนาะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการทำใบเสนอราคาเพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ยได้ใช้พิจารณานะครับแล้วก็ถ้าเกิดภาคเอกชนเนี่ยสนใจรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยทางกองก็จะช่วยในเรื่องของการจัดทำสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งระบบนะครับอาจารย์รวมถึงติดตามการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ
ดีเลยค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวอาจารย์ส่งรายละเอียดไปให้นะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับยินดีมากๆครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับฝ้ายอาจารย์สนใจถ่ายทอดเทคโนโลยีถ้าเกิดว่าอาจารย์ส่งข้อมูลมาเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะคุยกับฝ้ายอีกทีเนาะ
สวัสดีครับผมขวัญนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านถ้ำพริกอำเภอนครไทยนะครับวันนี้จะมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการบริหารจัดการแหล่งน้ำครับที่หมู่บ้านกับกองการถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับ วันนี้มีอะไรให้เราช่วยครับ
คือที่หมู่บ้านถ้ำพริกอะครับจะมีการพัฒนาการบริหารจัดการแหล่งน้ำอยู่คือยังขาดข้อมูลการตัดสินใจเชิงพื้นที่อยู่อะครับจึงจะมาขอคำปรึกษาครับ
ก็ศูนย์ของเรานะครับมีข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีทางด้านภูมิสารสนเทศนะครับ ที่จะใช้ในการจัดการข้อมูลเชิงพื้นที่ได้นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางแผนนะครับในการลงภาคสนามนะครับจัดเก็บข้อมูลแล้วก็บินสำรวจจัดทำแผนที่ความละเอียดสูงจากโดรนนะครับ เพื่อเอามาออกแบบแล้วก็สร้างเป็นโมเดลการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของบ้านถ้ำพริกของคุณขวัญได้
ครับผม
เรามั่นใจนะครับว่าเราจะช่วยเหลือคุณขวัญในจุดนี้ได้นะครับ
เยี่ยมเลยครับงั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนลงพื้นที่สำรวจภาคสนามนะครับ
ได้ครับพี่ขวัญครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้อะไรเหรอครับ โอเคครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กองการถ่ายทอดเทคโนโลยีพร้อมบริการค่ะ